ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิค วาดรูปไม่เป็นก็สามารถสร้าง Story board ได้นะคะ ด้วย Stable Doodle นะคะ ก็อันดับแรกก็คือเข้าสู่เว็บไซต์ Clipdrop ก่อนนะคะ clipdrop.co นะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บแล้วให้มาตรง Sign up ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราใช้อาจจะใช้ Gmail ก็ได้นะคะ Generate ไปนะคะ ต่อจากนั้นพอล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกมาที่วันนี้จะให้ลองใช้ตัว Stable Doodle ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยวาดรูปให้เรานะคะ เราแค่ร่างเส้น AI ก็จะสามารถวาดรูปให้เราได้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอก็คือจะเป็นเหมือนหน้ากระดาษขาวๆนะคะถ้าเกิดว่าบางเส้นที่ผิดเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ยางลบได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ยางลบได้ แต่ว่าถ้ามันเยอะก็เราเคลียร์ไปเลยนะคะเริ่มวาดใหม่ วาดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะใช้เมาส์ ถ้าเป็นเมาส์ปากกานี่จะโอเคกว่านะคะเอาคร่าวๆง่ายๆก่อนนะคะ เป็นการสาธิต ใส่เงานิดหน่อย สมมติเป็นโต๊ะ นี่นะว่าเป็นถุงขนม นี่ค่ะ แล้วเราก็มาใส่รายละเอียดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอลดตรงนี้นิดนึง เราก็มาเขียนรายละเอียดประกอบ เพื่อให้ AI เข้าใจนะคะว่าวาดอะไรนะคะ เขียนว่าแก้วกาแฟนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสไตล์ให้เลือกนะคะ ก็คือเราอาจจะไม่ใส่สไตล์ไปก่อนให้ AI เขา generate ให้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ ก็คือเราจะให้ AI นะคะช่วยเราวาดอีกทีหนึ่งนะคะ จากโครงร่างเบื้องต้นนะคะ ก็คลิก generate ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รอโปรแกรมทำงานนะคะ เขาก็จะ generate มาให้ นะคะเราก็เขียนระบุเนี่ยค่ะ ก็ AI ก็จะช่วยเราวาดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การใช้งานก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเราวาดรูปไม่เป็นเห็นไหมคะ เป็นแค่ลายเส้นที่สำคัญก็คือเราต้องระบุตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าตรง prompt เนี่ยค่ะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างในรูปของเรา คือช่วยอธิบาย เมื่อ AI ได้รับข้อความแล้วก็เห็นเป็นโครงร่างจากลายเส้นเนี่ยเขาก็จะ generate มาให้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็นอีกสไตล์ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเล่นดูได้นะ เป็น 3D หรือเป็น Pixel Art นะคะ มีหลายแบบมากนะคะ แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราให้เขา generate มาก่อนนะคะ เป็นแบบ no style ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่จะเอาไปใส่ใน Storyboard นะคะ โดยที่เราแค่ร่างโครงร่างเส้นง่ายๆ แล้วก็ให้ AI ช่วยวาดให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับเทคนิคการวาด Storyboard โดยให้ AI ช่วยนะคะ ก็ขอจบเทคนิคการวาดรูป Storyboard ง่ายๆ เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ